ที่รองศาสตราจารย์วุฒิการคงคาพูดเลยนะ
ครับว่า
อยู่ที่ผู้จัดเลย
ถ้าจัดทุกปีก็เป็นการส่งเสริมให้น้องๆเขามีเวทีเนาะหรือว่าปีหนึ่งจัดมากกว่า1ครั้งก็ได้นะ
ส่งเสริมน้องๆ จริง
ฮะจัดกันทุกอาทิตย์เลย เยอะไปเหรอ
ทำไม่ไหวค่ะ
สักเท่าไหร่ดี
สักปีละครั้งอย่างนี้กำลังน่ารักเลยค่ะ
โอเค ครับ
เชิญอาจารย์ดูแลอาจารย์ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ ท่านเชิญด้านหน้าเลยค่ะ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะข้างหน้าอ๋อไม่ใช่นะ
น้องฮั่น ไม่ใช่ครับด้านหน้าเวทีพอครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่รู้จะถ่ายกับใครนะคะตลกใช่ไหมคะพี่
ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แดดร้อนท่านไปมาแล้ว
ใช่
เชิญคุณอ้นด้านหลังห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยครับ
แค่ นี่ ไปทำคุยกับใครคะ เดี๋ยวไม่มีเพื่อนค่ะ
คุยกับยาม
แฟนคลับฮั่นนะคะลองพื้นกันผิดเบอร์ซะส่วนใหญ่นะคะ
ลองทำอะไรนะครับ
ขาวว่ากลอยเป็นกระทงเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะไหนๆมาแล้วนะคะไม่ผิดไม่ใช่ความผิดแต่แค่ลอยเฉยๆเท่านั้นเองที่อยากจะบอก ถูกของเธอลองถูกแต่คิ้วเธอไม่ถูก
ลองพื้นถูกเบอร์ใช่ไหม
หนูเป็นตุ๊ดใช่ไหมลูก เป็นมาหลายพรรษายังคะ น่ารัก
น้องเขาเป็นผู้ชาย
แต่ผู้ชายอะไรคะ
ผู้ชายหวานๆแต่คิ้วเขียนคมมากเลยลูก
อ๋อ
คมกว่าพี่อ้นอีก
จะคิ้วหรือสปาต้าคะน้อง ถ่ายภาพต่อค่ะ
จ้า ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนะครับน้องๆยิ้มได้นะครับน้องๆ
ช็อตต่อไปนะคะขอเชิญท่านรองอยู่บนเวทีนะคะและขอเชิญผู้สนับสนุนทั้ง3ท่านรวมถึงน้องฮั่นแล้วก็น้องก้าวค่ะ
ครับน้องฮั่นน้องก้าวอยู่ก่อนนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ
ครับผม
ขอบคุณน้องๆด้วย ขอบคุณน้องๆเนาะ
ขอบคุณน้องๆด้วย ที่ขอถ่ายภาพอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือท่านรองนะครับ
ท่านรองค่ะผู้สนับสนุน3ท่านและน้องฮั่นน้องก้าวค่ะ
น้องฮั่นกับน้องก้าวนะครับขอเชิญนะครับ ขอเชิญคุณนพดลด้วยนะครับคุณนพดลอยู่ใช่ไหมครับ ครับช็อตต่อไปขอบพระคุณคุณนพดลนะครับทุกท่านรบกวนอยู่บนเวทีก่อนนะครับแล้วก็ขอเชิญตัวแทนของน้องที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับขึ้นร่วมถ่ายภาพนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ
และหลังจาก
เชิญ ท่านรองนะครับน้องฮั่นนะครับน้องก้าวผู้สนับสนุนอยู่ก่อนนะครับ
9 ค่ะและหลังจากนี้นะคะน้องฮั่นน้องก้าวท่านรอง และผู้สนับสนุนของเรานะคะจะไปเพ้นเสื้อ ซึ่งวันนี้แฟนๆที่รออยู่เนี่ยนะคะจะได้รับเสื้อในช่วงท้ายแน่นอนต้องรออยู่ก่อน เดี๋ยวน้องฮั่นน้องก้าวจะไปเพ้นเสื้อนะคะ
ครับ แล้วก็เสื้อนี้สามารถที่จะนำไป ประมูลได้ด้วยนะครับ
พี่โหน่งหิวน้ำค่ะเจ้าหน้าที่หาน้ำให้พี่โหน่งด้วยค่ะ
ไม่ต้องบอกทุกอย่างออกมาเองก็ได้ครับ
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณท่านรองนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ นะฮะแล้วก็ตัวแทนของชนะเลิศนะครับเดี๋ยวน้องฮั่นนะครับน้องก้าวจะลงไปนะครับ
นะคะ ไปเพ้นเสื้อ
เพ้นเสื้อ
เนาะไปเวิร์กช็อปกันท่านรองด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ แล้วก็